วันศุกร์แล้วนะ ในเวลาอีกวันหนึ่ง สำหรับเตรียมงาน กฐินที่วัดวังหินนะ และพรุ่งนี้วันเสาร์ก็ได้เริ่ม ในการ ทอดกฐิน เป็นจุลกฐินนะนะ ในการที่ต้อง ตระเตรียม จัดงานเย็บย้อมตัดปะชุนอะไรต่างๆหลายๆอย่าง กิจกรรมเหล่านี้เป็น จารีตนะเป็นประเพณี ซึ่งหาดูได้ยากนะในปัจจุบันนี้ เพราะต้องใช้ กำลัง คนกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาอย่างมากมายนะ ดังนั้น ที่ทำได้เนี่ยก็คือต้องอาศัยหลายๆส่วนหลายๆฝ่าย ในการจัดทำตระเตรียมอะไรต่างๆ งานในชีวิตเราก็จะคล้ายๆกันนะ อะไรที่เราได้มา ยากๆเนี่ยมัน มักจะมีคุณค่าเสมอ อะไรที่มันได้มาง่ายๆเราจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีคุณค่าเท่าไหร่ นั้นความยากนี่มัน อยู่ที่ความ ภาคเพียร ความที่เราตั้งใจเอาใจใส่ ในการทำกิจเหล่านั้นนะนะ อย่างเรากว่าจะเรียนจบเนี่ยก็ต้องอาศัยเวลาหลายปีนะ กว่าจะทำงานเก็บเงินซื้อ รถซื้อบ้านต่างๆก็ต้องอาศัยเวลามาก อาศัย ความภาคเพียรความตั้งใจอย่างมากนะ นั่นนี่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามนะ ถ้ามันทำแล้วชีวิตของเรามันมีความสุขความเจริญขึ้นมานี่ อันนั้นมันก็ควรที่จะ เอาใจใส่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการประพฤติปฏิบัติเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องสำคัญของชีวิตเรานะ ในความสำคัญมาเป็นอันดับหนึ่ง ว่าทำไงเนาะเราถึงจะ เห็นความจริงของชีวิต นะเข้าใจความทุกข์นี้ได้นะ อย่างที่เราสวดกันตอนเช้าบ่อยๆทำยังไงเนาะเราถึงจะ เข้าใจสัจธรรมของชีวิตได้นะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องเข้าไป ศึกษาเรียนรู้นะ ลงมือที่จะ ปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเราเองนะ ไม่ยอมที่จะจมจ่อมอยู่กับ ความ คิดความเห็นความเป็นความมีต่างๆเอาตัวเองออกจาก หลุมตม ของความทุกข์ออกมาให้ได้ อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงนะ ดังนั้นก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ในการที่จะ ดำเนินชีวิตให้มันมีความสุขอยู่ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ขั้นพื้นฐาน เรื่อง ขั้นกลางหรือว่าขั้นละเอียดก็ตาม ก็ล้วนแล้วแต่ต้อง อาศัยความแยบคาย อาศัยการ ปฏิบัติที่มันถูกต้องนะ ถ้าเราปฏิบัติไม่ถูกต้อง กระทำไม่ถูกต้องนี่ มันก็จะก่อให้เกิดผลคือวิบาก ที่มันไม่ถูกต้องตามมา ดังนั้นตัว ใจนี่จึงเป็นตัวสำคัญ ที่จะทำให้เราได้เห็นให้มันถูกต้องได้ นั้นใจของคนเรานี่มันก็ไม่ค่อยที่จะเห็น ตามความเป็นจริงสักเท่าไหร่ ส่วนมากก็ เห็นตามตัวเองอยากให้มันเป็น อยากจะให้มันมีมันเป็นขึ้นมา อันนี้เห็นไม่ค่อยถูกเห็นผิดนะนะ ดังนั้นในการดำเนินชีวิตของคนเรานี่ จึงจำเป็นต้อง มี สติมีปัญญา ในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิต ไม่ปล่อยจิตปล่อยใจของเรานั้นไปตามความลุ่มหลงไปตามความ อยากไปตามความคุ้นชินเดิมๆของเราที่มันก่อให้เกิดความทุกข์ขึ้นมา นั้นการเข้าใจแล้วก็ตระหนักในชีวิตของคนเรานี่แหละของตัวเองนี่แหละ มันจึงเป็นเรื่องที่เราพึงกระทำได้ นั้น พวกเราเนี่ยเกิดมาเพื่อ พัฒนาตัวเองให้พ้นจากความทุกข์นะ ในระหว่างที่เราเกิดมาในเบี้ยใบ้รายทางนี้ อะไรที่เราจะทำได้เราก็ทำ อะไรที่มันจะเป็นประโยชน์แก่ตนเองแล้วก็แก่คนอื่น แก่สังคมรอบข้างอย่างนี้ นั้นเราจะเห็นว่าประเพณีจารีตเหล่านี้นี่ ถ้ามันก่อให้เกิดความสุขความเจริญขึ้นมาเนี่ย เราก็ควรที่จะ ดำเนินควรที่จะสืบต่อเอาไว้นะ แต่ถ้าประเพณีจารีตใดที่มันหนักที่มัน เฝือ ที่มันมากเกินไปอย่างนี้เราก็พิจารณาดู ว่าเออมัน เกินกำลังไหมมันทำไปเพื่อความลำบากไหม ผู้รู้ติเตียนไหมเป็นไปเพื่อความทุกข์ไหมอย่างนี้ นะ อันนี้เป็นหลักในการตัดสินพิจารณา ดังนั้นนี่ ก่อนที่เราจะทำอะไรก็ตามเราก็ต้องปรับจิตปรับใจดูจิตดูใจของเราก่อน ว่าจิตใจของเรานั้นมันมีความพร้อม มีความวิริยะอุตสาหะ มีความจาคะมากน้อยขนาดไหน ถ้าเราทำไปด้วยความสุขทุกอย่างทุกกิจกรรมมันก็เลยกลายเป็นความสุข เป็นบุญขึ้นมา เราไม่เอาความที่ว่าเอาตัวเองนั้นเป็นที่ตั้ง แต่เอาสังคมส่วนรวม นั้นเป็นที่ตั้ง เอาความสุขมวลรวมเป็นที่ตั้ง อะไรที่มันจะ แผ่ขยายไป ยิ่ง เราเหนื่อยมากเราอดทนกันมากเนี่ย แสดงว่าผลเนี่ยมัน ต้องมีมากเหมือนกัน ดังนั้นมันก็ได้เห็น การแผ่ขยายไปในชุมชนเรา เห็นคนในชุมชนมาร่วมแรงร่วมใจกันเกิดความสมัครสมาน สามัคคีกันอย่างนี้ มันก็เป็น จุดที่ว่ามันเกิดความสุขขึ้นมา ในองค์กรมวลรวม อันนี้แหละมันคือสิ่งที่เราพึงได้ละ นะ การมีที่พึ่งพอคนเข้ามาแล้วก็มีที่พึ่งก็คือมีบุญของตัวเองแหละเป็นที่พึ่ง นะพึ่งบุญตัวเองพึ่งการกระทำของตัวเอง เอาใจเอา ขวักไขว่ เอาแรงกายแรงใจความขวักไขว่ฝันฝ่ายใน กิจ ในคุณงามความดีนะเอาเป็นที่พึ่ง ของตัวเอง คนเราถ้าไม่พึ่งคุณงามความดีตัวเองก็ไม่รู้จะพึ่งอะไรละนะ ก่อนที่เราจะเข้าถึง พระรัตนตรัยนี้ได้นี่ ก่อนที่เราจะมาประพฤติปฏิบัติได้นี่ ถ้าจะว่าตามคัมภีร์นี่โอ้พวกเราก็ บำเพ็ญ ความเหน็ดเหนื่อยความภาคเพียรอย่างนี้มาไม่รู้เป็นแสนแสนกับ นะนับคณาไม่ได้ กว่าที่จะว่า มีที่พึ่งของตัวเองอย่างถูกต้อง อย่างถาวรอย่างนี้ได้ ดังนั้นนี่ เราจะเห็นว่าเออมันก็เป็น ประเพณีเป็นสิ่งที่มันดีงามขึ้นมานะ เป็นความ ที่มันให้ใจของเรามัน ขวักไขว่ในบุญขวัญขวายในบุญ นะเป็นสิ่งที่มันจะทำให้มีผลก็คือความสุข นั้นความสุขนี่ก็ถือว่าเป็นยอดปรารถนาของคนเรานะ เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเรานั้นต้องการความสุข แล้วอะไรอะไรมันคือเหตุของความสุข ก็คือชื่อของความดีชื่อของบุญนั่นแหละ นะมันเป็นผลของ บุญของสิ่งเหล่านั้นมันเป็นชื่อของความสุข นั้นในร่างกายเราเนี่ยโอ้เราเกิดมาเนี่ย ทำอะไรมาเยอะแยะเลย เกิดมาสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบปีนี่ เรารู้ว่าเออเราทำอะไรที่มันเป็น บุญเป็นความสุขบ้าง เป็นความดีบ้าง ถ้าเราทำบุญทำความดีมานะแน่นอนละผลมันก็คือความสุข แม้ว่ามันจะยังไม่ให้ผลตอนนี้ก็ตาม เพราะว่าบางที ความทุกข์ที่เราผลไม่ดีที่เราสร้างเนี่ยมันก็ให้ผลอยู่ก็มี กรรมบางอย่างให้ผลในชาตินี้ กรรมบางอย่างให้ผลในชาติหน้า กรรมบางอย่างให้ผลในอีกสามชาติถัดไปอย่างนี้ มันก็แล้วแต่เจตนาที่เราทำว่ามันมีความแรงกล้าสักเท่าไหร่ บางคนไปทำบุญนี่ก็คนอื่นชักชวนไปใช่ไหม ในมหคจิตแปดเนี่ย เห็นแล้วนะโอ้มันเป็นสภาพจิตล้วนๆเลยนะ ทำบุญที่ประกอบด้วยปัญญา นะมีคนชักชวน ทำบุญที่ประกอบด้วยปัญญาไม่มีคนชักชวน ทำคนที่ไม่ประกอบด้วยปัญญามีคนชักชวน ไม่ประกอบด้วยปัญญา ไม่มีคนชักชวนนะ แต่ถ้าจะได้เป็นมหคตาจิตที่มันมีผลมากคือนั่นแหละ ประกอบด้วยปัญญานะ ไม่มีคนชักชวน อันนี้มันเป็นบุญที่ว่าเป็นเจตนาจากจิตของเราที่มัน สั่งสมมามาก มันจึงมีผลมากนะ เป็นญาณสัมปยุตใช่ไหม สังขาริกังนะสสังขาริกัง อันนั้นบุญอย่างนี้แหละมันมีผลมากบางทีเราจะเห็นว่าเออชักชวนกันไปทำบุญที่นั่นที่นี่นะ บางคนก็ไปด้วยว่าเพื่อนชักชวน บางคนก็ไปด้วยว่าชักชวนเพื่อน บางคนทำเองก่อนเอามันดีแล้วก็ชักชวนเพื่อนมา ดังนั้นสภาพจิตมันก็เลยเปลี่ยนไปตามนี้ อานิสงส์ของบุญของแต่ละบุคคลมันก็เลยได้มากน้อยไม่เท่ากัน อันนั้นเราจะทำอะไรก็ตามนะเราก็สังเกตดู ถ้าตัวมหคจะมหคตะจิตนี้มันจะเกิดก็แสดงว่าเรานั้น ได้สั่งสมคุณงามความดีอย่างนี้ไว้มาก คือทำอะไรแล้วมันประกอบด้วยปัญญาไม่ต้องมีคนอื่นชักชวน ทำถูกการถูกสมัยอย่างนี้ อันนี้สภาพจิตอย่างนี้คือสภาพจิตที่ว่ามัน สามารถที่จะ พุ่งตรงดิ่งได้ ทำดีก็ดีได้สุดยอดนะทำชั่วก็ทำชั่วได้สุดยอดเหมือนกันอย่างนี้ ดูอย่างสภาพจิตขององคุลิมานอย่างนี้นะ เวลาที่ท่านไปทำร้ายทำลายคนอื่นนี่ ก็จะเห็นว่าสภาพจิตท่านไม่ได้ คิดว่า มันเป็นบาปเลย สภาพจิตที่มันแข็งมากว่างั้นเถอะ นะเพราะว่ามันทำจนชินแล้วนะ แต่ถ้ามันกลับกันทีนี้โอ้ถ้ามันเป็นความไม่ดีมันก็นั่นแหละทำไม่ดีได้เยอะ แต่ถ้ามันเปลี่ยนทีนี้อ่ะ ได้ยินฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าโอ้สภาพจิตมันเปลี่ยน จากที่ไม่ดีมันก็ดีพุ่งขึ้นมาเลยทีนี้ ก็อยู่ในทางตรงกันข้ามเลย อันนี้คือสภาพจิตของคนเรา ที่เราตั้งเจตนาตั้งใจแน่วแน่ ดังนั้นเราทำอะไรก็ตามเรา ท่านให้เรานั้นได้สังเกตแล้วก็มองตัวเองให้มาก เราไม่ไปมองคนอื่น เราจะสร้างสม จิตตรงนี้ให้มันประกอบด้วยปัญญานั่นเราก็ต้องสร้างสมจาก ความภาคเพียรแรงกายแรงใจของเรา ที่เราได้ทุ่มเททุ่มทุนลงไปนี้ มันเป็นเหมือนกับการลงทุนระยะยาวนั่นแหละ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะที่เราทำนะก็ให้มันเป็นเบิกบาน ให้มันมีความเบิกบานให้มันมีความเป็นกุศลอยู่ ไม่ได้ทำอะไรเพื่อที่จะให้มันเกิดอะไร ขึ้นมา ให้มันเป็นอะไรมีอะไรขึ้นมานั่นสภาพจิตมันทำด้วยความ ไม่ยึดมั่นไม่หมายมั่นอย่างเนี้ยมันจึงมีอานิสงส์มาก นะเพราะว่ามันทำด้วยความเบา พอทำด้วยความเบาอย่างนี้แล้วผลออกมามันก็เลยให้ผลได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย นี่คือสภาพจิตที่ว่ามันสามารถที่จะให้ผลได้ อย่างเต็มเม็ด เต็มหน่วย นั้นทุกกิจกรรมเลยนะ ไม่มันไม่มีงาน สูงงานต่ำ ไม่มีงานต่ำงานสูงไม่มีงาน มีเกียรติเสียเกียรติหรอกนะ มันอยู่ที่สภาพจิตของคนเรานี่ นะอย่างในสมัยก่อนเห็นไหม ว่า แค่เข็มเล่มเดียวเนี่ยเอามาร่วมบุญกฐินกับเขาเนี่ย โอ้ยังได้อานิสงส์มากนะ ผ้าขาดพื้นเดียงเข็มเล่มนึงเนี่ย นะ เอามาร่วมเนี่ยโอ้โหมีอานิสงส์มากมายเลย เพราะอะไรเพราะว่า เขามีน้อย พอเขามีน้อยเขาได้ให้สิ่งที่ น้อยที่เขามีนี่มันก็เลย เป็นการสละที่ยาก แต่พอสละได้ทำได้เนี่ยโอ้โหมันปลอดโปร่งโล่งเบาเลย แต่ถ้ามีมากให้มาก อันนี้สภาพจิตมันก็จะแตกต่างออกไปละ ดังนั้นมันไม่ได้อยู่ที่มากหรือน้อยแต่มันอยู่ที่ความตั้งใจที่เราทำนะอันนั้นถ้าเราทำอะไรก็ตามเราก็ตั้งใจทำ ตั้งใจเต็มใจ นะ บริสุทธิ์ใจมีความบริสุทธิ์ใจขึ้นมาก่อน นะบริสุทธิ์ใจทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความเต็มใจขึ้นมา จะทำอะไรมันก็กลายเป็น คุณงามความดีเป็นบุญเป็นกุศลขึ้นมา ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะยากก็ตามนะ แต่มันถ้าทำด้วยความตั้งใจความมานะบากบั่น ความภาคความเพียรแล้วนี่วันหนึ่งมันก็สำเร็จขึ้นมาเอง นะอันนั้นนี่เราอย่ากลัวสิ่งที่มันยาก สิ่งที่มันดีสิ่งที่มันละเอียดสิ่งที่มันประณีต นะเวลาที่จะให้ทำอะไรต่างๆก็ทำให้มันเต็มที่ นะทำให้มันดีที่สุด ทำทันทีทำเต็มที่ทำให้ดีที่สุดนะ อันนี้เป็น keyword ของความเจริญ เราอย่าไปคิดเยอะเวลาเราทำความดีอะไรต่างๆแต่ถ้าทำความไม่ดีเอาคิดเยอะๆหน่อย มีสติปัญญาเข้าไปประกอบร่วมนะทำไม่ดีมีข้อแม้เยอะๆสำหรับความไม่ดี ก็คือเราคำนึงถึงผลเสียมันขึ้นมานั่นแหละ บางทีเราก็ทำด้วยความตามใจอยากนะ อย่างที่เป็นข่าวเป็นข่าวกันอย่างนี้อยากจะรวยทางลัดอยากจะ ประสบความสำเร็จอะไรบ้างนะบางทีเราก็ ไม่ได้คำนึงถึงผลเสียที่มันจะตามมานะเวลาวิบากกรรมมันให้ผลมันก็รุนแรงขึ้นมาหน่อย เพราะว่าเราไม่ได้มี ข้อแม้ไม่ได้มี ปัญญาอยู่ในสมนสิการในการหยั่งรู้ เข้าใจสภาพของสิ่งเหล่านี้นะ อันนั้นนะทำทันทีก็คือเราตัดสินใจ ทำความดีทันทีที่เราได้ เห็นว่ามันดี ทำเต็มที่ก็คืออุทิศแรงกายแรงใจของเรา ในการทำ เหนื่อยก็พัก หิวก็กินง่วงก็นอนอย่างนี้ นอนเสร็จแล้วก็ลุกขึ้นมาทำต่อ ลุยต่อ ทำให้ดีที่สุดก็ต้องตรวจตราทีนี้ตรวจตราสิ่งที่เราทำ ว่าเออมัน ละเอียดไหมมันดีพอหรือยัง มีอะไรที่ต้องแก้ไขอย่างนี้ หรือว่าบางทีนี่เราก็ต้องดู ความสมดุลของกายของใจเราด้วย เราทำแล้วนี่เออมันเบียดเบียนตัวเองไหม มันยากเกินไปไหม ถ้ามันยากเกินไปมันเบียดเบียนตัวเองเราก็ลดละ เราก็เอาสิ่งที่มันพอเป็นไปได้ นะ อันนั้นเนี่ยดีของแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันเอาความพอดีนั่นแหละอย่าเอาความ ดีของใครมาวัด แต่ว่าเอาความพอดี ของเหตุแล้วก็ผลของปัจจัย ของสิ่งต่างๆสภาพแวดล้อมต่างๆมาเป็นเครื่อง ในการ พินิจพิจารณา นั้นถ้าเราฝึกสภาพจิตของเรานี่มัน ประกอบด้วยปัญญาอย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆเข้านี่เวลาเราทำอะไรมันก็จะประกอบด้วยเหตุด้วยผล นะไม่หลงไหลไปตามอำนาจของ กิเลสอำนาจของความหลงอะไรต่างๆอันนี้แหละมันจึงคือสิ่งที่ ทำให้เราได้ พบความสุขความเจริญในชีวิตนะนะ อันนั้นนะผลนะ ความสุขมันเป็น ชื่อของบุญชื่อของความดีที่เราทำ มีผลส่งต่อเป็นความสุขอันนั้นคือสิ่งที่เราได้สั่งสม นั้นทำอะไรเราก็รักษาใจของเราให้มันเป็นบุญเอาไว้ ไม่ว่ามันจะรักษาไม่ได้ก็ตามเถอะก็รู้เท่าทันมัน นั้นการรู้เท่าทันทั้งความสุขความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนี่แหละ มันก็จึงเป็นทางให้เราไม่เข้าไปติดในฝั่ง ติดในความดีที่เราทำติดในความชั่วเนี่ย เวลาใจมันคิดดำริชั่วคิดที่ไม่ดีขึ้นมามันก็มีสติรู้เท่าทัน เป็นเครื่องกั้นเอาไว้นะ หรือว่ามีความดีเกิดขึ้นมามันก็ไม่หลงไหลมัวเมา ไม่สยบในผล ของความสุขนั้นนะ รู้เท่าทันไม่หลงจมจ่อมไปกับมัน และในขณะเดียวกันมันก็ละเหตุ ของความทุกข์ออกไป นี่แหละเป็นวิธีการ ในการที่จะ เราได้ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยสติด้วยปัญญาด้วยความสุข นะพบทาง ที่มัน เป็นทางสว่างในชีวิตของเรานะ นั้นเราทำอะไรเราก็ทำไปสังเกตดูใจตัวเองนะ ประกอบด้วยศีลไหมประกอบด้วยสมาธิความตั้งมั่นไหม ประกอบด้วยปัญญาไหมนะ ถ้ามันประกอบด้วยสิ่งเหล่านี้มันเป็นปกติตั้งมั่นรู้เท่าทันอารมณ์อย่างนี้ก็ทำไป นะมีจิตใจที่จะเมตตานะความเมตตาความเผื่อแผ่เกื้อกูลต่างๆมันก็ตามกันมานะ ใน สภาพจิตในกุศลทั้งหลายเนี่ย ถ้าใจเราดีสิ่งดีๆก็ตามมา ถ้าใจเราไม่ดีเราจะไปตั้งให้มันมีมันก็ไม่ได้ มันก็จะมีสิ่งที่มันไม่ดีตามมานะ มันเริ่มต้นที่ใจเรานะ นะถ้าใจดีแล้วทำอะไรก็ดีออกมาทุกอย่างนะ นะงั้นให้เราได้นำไปพิจารณา ประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ก็ฝากพวกเราเอาไว้ นะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดเช้ากัน